ยินดีต้อนรับสู่ ROV ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาลัม อาลัมเอ้ย ชิบหายแล้วแรง
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
อย่างนี้ก็ตายดิ โอ้อาลัมนี่เล่นไม่ดีละ
มือของ เปื้อนเลือดอีกแล้ว
เล่นไม่เก่งเลย อันเตะมั่วๆ อู้
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
เก่งวะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย ความไม่แน่นอน
โอ้ เยี่ยมเลย เราต้องเอาเจาะกลับมาแล้วอะ เอาดาบแดงนี้มาก่อน
อิกดราซิลให้พลังแก่พวกเรา
อี ดูดิ เอาดาบแดงนะเอา
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
เอาเจาะเกาะมา เริ่มแข็งแล้วอ่ะอารัม ตัวมันชอบเอาเจาะเกาะมาเอาเกราะมา อู้ ฆ่าเราได้เหรอ เราคิดว่าฆ่ามันได้ก่อน ยอดไปเลย
อิกบราซิลให้พลังแก่พวกเรา ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เดี๋ยวตามไป จงส่องสว่าง
อู้ อู้ กูจะฆ่ามันไม่ได้อีก นี่ขนาดเข้าออนให้ด้วยนะ ดูจังหวะเลนหมื่นออนให้
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง เดี๋ยวตามไป
อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยเออ เออจับได้แล้ว โอ้ยให้มันจับได้วะเนี่ย เฮ้ย ตีมันไม่เข้าอ่ะ กลับตั้งสามตัวดูดิ
ปกป้องอิทานอร์เยี่ยงชีพ เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวโดนจับอีก
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
<laughs> จับมาเลยอู ไม่เอาแล้วถอย
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษา
เออเราตัวนี้เราเอานี่มาทำไมวะ เราเอาจับเรามาทำไมอ่ะ
จงส่องสว่าง ความไม่แน่นอน
ตาย ทำไมไม่จับทำไมไม่กดอันเตะ กดอันเตะไม่ทัน
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
เออ โอ้ย เหมือนกันเลยเรากดอันเตะไม่ทัน
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออกเดินทาง
โอ้ย เลือดมันเต็มแล้วเหรอ
พงไพร
เต็มตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
เออ ทำไมต้องไงขนาดนี้ ไม่อยากเล่นแล้วมั้ง <laughs> หรือยังไง เราได้ดาบแดงมา ก็เลยแรง
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เอ้ยอย่า เออ บ้าเอ้ยมันโดนแผนที่โดนอะไรไม่รู้โดน โดนตะกา โอ้กระเต็มทองเลยด้วย
จดจำเทวนาถไว้ให้ดี
กระอย่างเดียวเลยตัวนี้ โอ้ไม่กดอันเตะ อันเตะมันออกช้าแล้วมั้ง
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ ความไม่แน่นอน
เออขามันได้วะเอากระเกิดมาเกือบตาย โอ้ยพอแล้วมั้ง ไม่เป็นไรหรอกให้โอกาสเขาชนะแล้วผมว่าเขา เขาก็พยายามนะ ไม่ทันแล้วตีปอมแตกแล้ว คลิปตีปอมแล้ว เขาเล่นยังไงอะเขาเล่นคนละเกมคนละเกมอะไรอย่างไม่รู้เขาเขาไม่อยากชนะแล้วมั้ง จริงๆแล้วถ้าเล่นดีๆมันใช่แบบนั้นนะ โอ้โหน่ะเล่นอันแลนด้วย ลองลองอันแลน